ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะอยู่เกม Zone4 Extreme เช่นเคยครับผมทุกคนคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปสุ่มลูกแก้วไป 75 บาทกูไม่ได้อะไรเลยนะนะครับตามนั้นครับก็คลิปนี้เดี๋ยวมาปั่นสล็อตดูครับผมลูกแก้วก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันละ 5,000 บาทกูเปิดได้พวกเนี้ยเอามาสุ่ม ORB เหรียญสล็อตน่าจะขายได้ประมาณ 1,000-2,000 เองนะไม่คุ้มเงินเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะได้กี่ลูกนะครับทุกคนแลกไปให้หมดครับน่าจะราวๆ 300-400 อยู่นะเนี่ยดูทรงเนี่ยเหลือในไอ้นี่อีกนะยังไม่รับนะมี violet บวก5ด้วยนะเฮ้ยมี orange บวก5ด้วยว่ะไม่เป็นไรขายไม่ได้บวก7ขึ้นไปนะถึงจะขายได้นะบวก5ไม่น่าจะขายได้อุ้ยมี yellow บวก5เดี๋ยวต้องเอาไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหลงแลกครับ <laughs> สีเหลืองสีขาวเนี่ยบวกอะไรก็ขายได้นะทุกคนผมมีคนปั่นได้ 50,000 เว้ยน่าจะปั่นไปหลายรอบอยู่อะเพราะมันออกยากอยู่มีเหลืองบวก5เหลืองบวก4เว้ยตอนนี้เรามีอยู่114ครั้งนะครับสำหรับเหรียญสล็อตนะครับโอเค150เป๊ะเลยนะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับโคตรเป๊ะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปปั่นกันนะครับ150ครั้งเริ่มกันเลยครับทุกคนจัดปุย spacebar เรื่อยๆครับนิ้วค้างแน่นอนครับไม่รู้ว่าใช้ไอ้ให้มันกดอัตโนมัติได้หรือเปล่านะแต่ไม่กล้าใช้ครับกลัวโดนแบนอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยทำไมไม่โผล่มาน้องนี่ไงได้500ครับกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทอีก500ครับมันคุ้มไหมเนี่ย50,000มาจะคุ้มอยู่นะ50,000ได้ประมาณ 6-7 บาทอยู่นะโหได้แต่500เว้ยถ้าอะไรเอ่ยมา2อันก็ได้ 5,000 เอ้ย3อัน 50,000 เว้ยเฮ้ยเหมือน GM ได้ยินผมพูดว่ะทุกคนเพิ่งปั่นเลยเนี่ยเพิ่งปั่นไปเท่าไหร่วะ15ครั้งนะได้ 50,000 มา1อันครับ500ครับอีก500ครับ500ครับเอ้ย500รัวๆอะไรเอ่ย1อัน500เนาะ2อันก็ 5,000 3อัน 50,000 ครับตามนั้นครับทีละ500รัวๆครับ spacebar รัวๆครับผมทุกคนดูกันยาวๆครับ150ครั้งปั่นไป15ครั้งนะ 15,000 ออกครับมาดูกันว่า150ครั้งเนี่ยเราจะได้ 15,000 เอ้ยไม่ใช่ 15,000 ดิเราจะได้ 50,000 กี่ครั้งนะครับสำหรับ150อันนะปั่นสล็อต150ครั้งนะ I say goodbye ไม่ใช่แล้ว Slot Machine วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำล่ำลาเพียงคำสัญญาพอแล้วเดี๋ยวคนดูหนีหมด500รัวๆ150ครั้งครับได้ 50,000 บอ 50,000 ไปแล้ว1ครั้งมันต้องมาสัก3ครั้งดีว่า 50,000 อ่ะปั่นตั้ง150ครั้งนะเปลี่ยนเท้าดีกว่าทุกคนทุกๆ50ครั้งเราจะเปลี่ยนเท้า1ครั้งนะทุกคนลูกแก้วเหลืองบวก10ตอนนี้เนี่ยบวก10อยู่ที่250บาทเลยนะ จัดต่อครับทุกคน อ๋อ ได้นินจา ขยะนินจา ขยะนินจามาอีกหนึ่ง ขยะนินจามาอีกหนึ่ง โอ้โห เหมือนล็อกอะ <laughs> มา3รวดเลยอะ 500 เฮ้ย 5,000 โอเค 5,000 เหมือนล็อกไว้เลย ก็ดีกว่า500อะนะครับ เฮ้ย 5,000 อีกแล้ว อุ้ย ที่เดิมเลย 5,000 ที่เดิมเลย ไอ้เหี้ย เอาเรื่อง ขอโทษขออภัยคำหยาบนะทุกคน เฮ้ย 5,000 อีกแล้ว เฮ้ย 5,000 รัวๆเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เงินออกรัวๆเลย เงินออกรัวๆเลย เฮ้ย 5,000 อีกแล้ว โอเคอยู่นะ ได้ไอ้สุ่มลูกแก้วคืนอยู่นะเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าโอเคอะ ไม่ได้แย่อะ 5,000 ออกรัวๆแบบเนี้ย ตังค์เท่าไหร่วะ ตังค์ 500,000 เนาะ ทีแรกเนาะ เปิดคลิป ตอนเปิดคลิปมา เดี๋ยวไปนับรวมอีกที เอ้ย เริ่มแย่แล้ว เริ่มแย่แล้ว เริ่มไม่ออกแล้ว โอเค 500 500 ครับ spacebar รัวๆครับผม ทุกคนจังหวะนี้ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์ให้ความเกลือในคลิปนี้ แล้วก็คลิปก่อนๆด้วยนะครับ เราโชคดีมาเยอะแล้วนะครับ ดวงออกไปกับ คลิปเปิดไข่แล้วนะ <laughs> อื่นๆคือเกลือทั้งนั้นครับทุกคน อ่ะ หมดไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวย้ายเท้าต่อครับ ตอนนี้ อุ้ย ได้ตังค์มาประมาณ 100,000 นะ <laughs> ประมาณ 15 บาทอะ ตีไป 100,000 นะ ได้ตังค์มา 15 บาทแล้วนะ เออ ถือว่าโอเคแหละ <laughs> โอเคไหมวะ 15 บาทเนี่ย ฮะ มันโอเคไหม ปั่นสล็อต 150 ครั้ง ได้มา 15 บาททุกคน อ่ะ ยังไม่จบครับ ทำมาอีก 5,000 ครับ 500 5,000 500 50,000 มา GM ขอ 50,000 อีก1ครั้งมา 50,000 เน้นๆหน่อยดิ ลองเพ่งดิ ไม่ได้แล้ว มันสุ่มอ่ะ มันเร็วเกินอ่ะ เฮ้ย 5,000 โอเค 500 5,000 500 5,000 50,000 มา เหลือ 30 ครั้งแล้ว ตอนนี้ได้ 15 บาทอยู่นะ จะไม่ได้อะไรจริงๆเหรอ 20 บาทก็ยังดีมา 50,000 มา 50,000 มา เฮ้ย โอเค 5,000 นึกว่า 50,000 ตกใจหมด 50,000 ออกทีเดียวจริงเหรอ 150 อันเนี่ย ฮะ GM ขยะนินจาครับ เออ 15 ครั้งสุดท้ายทุกคน 50,000 มันน่าจะออกช่วงประมาณ 5 อันสุดท้ายอะ เชื่อผมไหม นะครับ ใครไม่เชื่อกดไลค์เลย <laughs> 10 อันสุดท้ายครับ 5,000 500 50,000 อื้อฮือ 5,000 500 5 อื้อฮือ 5,000 นึกว่าจะ 50,000 อีก 5,000 ครับ โอ้โฮ 2 อันสุดท้ายครับ ปั๊บ 500 โอเค ตามนั้นครับผมทุกคน Slot Machine ครับ 150 อันได้มาประมาณ 150,000 นะครับ ก็เท่าไหร่วะ 150,000 20 บาทอยู่นะ ประมาณ 22 บาทเลยนะทุกคน ประมาณนั้นครับ 22 23 บาท ราวๆนั้น 150 อัน ลูกแก้ว 150 ลูกแก้วมันไม่น่าจะถึง 150 อันนะครับ เพราะว่ามันมีบวกอื่นด้วยเนาะ ซื้อลูกแก้วมาอันละ 5,000 นะครับ ตอนสุ่มคลิปที่แล้วนะครับ ลูกแก้วที่ผมได้มา มันจะมีบวก 5 สีขาวใช่ไหม แล้วก็บวก 6 สีขาว แล้วก็บวก 1 อีก 7 อัน มีลูกแก้วบวก 1 นะ สีขาวนะที่แลกเปลี่ยนได้นะ นอกนั้นแลกเปลี่ยนไม่ได้เลยนะ เท่าที่สุ่มมา ขาดทุนอยู่ดีแหละนะครับ เพราะว่าลงทุนไป 75 บาท ได้มา 23 22 บาท ส่วนถ้าจะเอาลูกแก้วพวกนี้ไปขาย เฮ้ย ผมว่ามันก็ ไม่ได้แย่นะ ผมว่านะ เฮ้ย ไม่ได้แย่นะ ว่าสีขาวนี่ก็มีค่อนข้างมีราคาเนี่ย บวก 5 บวก 6 เนี่ย ว่าบวก 7 เนี่ยมันขายได้ประมาณลูกละ 12 บาทนะครับ ลูกแก้วสีขาว บวก 7 ลูกละ 12 บาทนะครับ ถ้าบวก 6 นี้น่าจะขายได้ประมาณลูกละ 7 บาทตีไปก่อนนะ เป็น 29 บาท บวก 5 ลูกละ 5 บาทแล้วกันนะ อันนี้คือการคาดเดาราคาคร่าวๆนะทุกคน ถ้ามันราคาไม่น่าจะตรงแน่ๆแหละนะครับ แต่ตีคร่าวๆก็ได้มาประมาณ 40 บาทนะ รวม M ที่ได้มาด้วยนะครับ ตามนั้นครับผม ขาดทุนตั้ง รวมของคลิปที่แล้วเนาะ ลงทุนไป 100 อันนะ สุ่มแก้วอะ 100 อัน อันละ 5,000 บาทในยูกินะครับผม ในยูกินะครับ เผื่อใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วเนาะ ผมซื้อลูกแก้วอันนี้มานะครับ อันละ 5,000 บาทนะครับ 100 อันนะ ก็ 500,000 ก็ตอนนี้ M ละ 150 ก็ตก 75 บาทเนาะ แล้วก็มาทบคลิปนี้ครับ เราได้คืนประมาณ 40 บาท ก็ขาดทุนอยู่ที่ 35 บาทนะครับ ตามนั้นครับ ใครอยากลงทุนอันไหนก็เลือกลงทุนเองเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ใครไม่ชอบกดไม่ชอบมา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับ เพื่อให้พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับผม ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะครับผม สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผม เช่นเคยครับ ต้องลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว